ตอนที่ 87 ชื่อตอนว่า สายเลือดมังกร การปลูกองุ่นชนิดนี้ด้วยพลังทางจิตวิญญาณมันคืออะไรงั้นหรือ พลังวิญญาณขององุ่นนี้ไม่ได้ดีเท่ากับต้นไม้วิญญาณที่อยู่ในภูเขาของพวกเรา หมาป่าสีขาวตัวน้อยพันกล่าวออกมา มันไม่เหมือนกัน ต้นไม้วิญญาณในภูเขานั้น เป็นต้นไม้ที่มีค่า ผลที่ออกมาก็มีพลังทางจิตวิญญาณมากกว่า แต่ผลผลิตพวกมันมีน้อยเกินไป บางต้นกว่าจะออกผลก็2 หรือ 3 ปี หรือมากกว่า 10 ปี แต่ที่นี่รู้สึกว่ามีต้นองุ่นอย่างน้อยก็ 12 ต้น และผลผลิตก็ดีเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะมีพลังวิญญาณเพียงแค่เล็กน้อยในแต่ละผล แต่ก็มีองุ่นมากมายในสถานที่แห่งนี้ หากว่าเราสามารถกินพวกมันได้ทุกวัน ย่อมเร่งความเร็วในการบ่มเพาะพลังของพวกเรา ในยุคนี้เมื่อพลังแห่งวิญญาณเบาบาง จนแทบไม่สามารถรู้สึกได้ สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่โหยหาสำหรับสัตว์จิตวิญญาณทุกตัว ข้าเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้จะต้องมีสัตว์จิตวิญญาณมากมาย มายังที่แห่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ในพริบตาเดียว อีก1 สัปดาห์ต่อมา อาการบาดเจ็บของหลินเฟิงก็ดีขึ้น และการบาดเจ็บของหมาป่าสีขาวก็ดีขึ้น เที่ยงคืนวันนี้ก่อนรุ่งสาง หลินเฟิงก็หลับไป เมื่อเขาหลับไป เขาได้ยินเสียงเรียกของเซียวเฮยในใจ หลินเฟิงพลันรีบลุกขึ้น และก็วิ่งไปที่สนามหลังบ้าน เซียวเฮย เป็นอะไร ทำไมถึงได้เรียกฉันมา หลินเฟิงที่มาถึงสวนหลังบ้าน เขาเห็นว่าเซียวเฮยพร้อมกับราชาหมาป่า และหมาป่าสีขาวตัวเล็ก ล้วนแต่มารวมตัวกันที่นี่ นายท่าน สัตว์จิตวิญญาณกำลังมาที่นี่อีกแล้ว เซียวเฮยพลันพูดออกมา สัตว์จิตวิญญาณมาอีกแล้วงั้นหรือ สัตว์จิตวิญญาณที่ไหน หลินเฟิงเพิ่งจะตื่นขึ้นมา จิตใจของเขาจึงยังไม่ชัดเจนนัก มันคืองูเหลือมสีดำที่ถึงจุดสูงสุดของสัตว์ไร้กึ่งวิญญาณ ทั้งข้าและราชาหมาป่ารู้สึกถึงลมหายใจ มันมีพลังมาก เสี่ยวเฮยพลันกล่าวออกไป งูหลามดำเจ้าเล่ห์เป็นอย่างมาก ควรจะพูดว่ามันฉลาดมาก ตอนนี้ลมหายใจของมันไม่กระพริบ มันน่าจะพยายามดูว่ามีสัตว์จิตวิญญาณ หรือว่ามีอันตรายอื่นหรือไม่ ราชาหมาป่าสีขาวพลันวิเคราะห์ออกมา และเขาก็คุ้นเคยกับลมหายใจนี้เป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าข้าเคยเจอมัน เมื่อได้ยินเจ้าดำน้อย บอกว่ามันเป็นงูหลามสีดำในสภาวะสูงสุดของสัตว์กึ่งวิญญาณ ถ้าข้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นมัน ราชาหมาป่าพลันกล่าวออกมา มันงั้นหรือ ท่านรู้จักสัตว์วิญญาณตัวนี้งั้นหรือ หลินเฟิงพลันประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้ยินราชาหมาป่าสีขาวกล่าวออกมาเช่นนั้น ใช่แล้ว แม้ว่างูหลามสีดำนี้จะเป็นเพียงแค่สัตว์วิญญาณชั้นต่ำ แต่มันก็ทรงพลังและมีไหวพริบ แม้ว่าข้าจะเป็นสัตว์จิตวิญญาณระดับกลาง แต่ข้าก็ไม่สามารถจับมันได้ และตัวข้าเองก็ถูกมันยั่วโมโหอยู่หลายครั้ง ราชาหมาป่าพลันกล่าวออกมา ท่านจับมันไม่ได้งั้นหรือ หลินเฟิงพลันรู้สึกตกใจ งูหลามดำทรงพลังแค่ไหนกัน มันไม่นับว่าเป็นสัตว์จิตวิญญาณที่แท้จริงด้วยซ้ำ มันอยู่ในกึ่งสัตว์จิตวิญญาณ ใช่แล้ว ไม่มีทางที่ข้าจะจับมันได้ ตอนแรกมีต้นไม้วิญญาณอยู่หลายต้นและหลายแห่ง ในสถานที่ที่กลุ่มชาติพันธุ์ของพวกเราอยู่ และเมื่อพ้นระยะเวลาหนึ่ง ต้นไม้เหล่านี้ก็จะออกผลไม้วิญญาณ ผลไม้วิญญาณเหล่านี้มีประโยชน์อย่างมากสำหรับการสะสมพลังงานจิตวิญญาณ เดิมทีข้าต้องการก้าวข้ามขั้นไปยังสัตว์จิตวิญญาณระดับสูง แต่ข้าก็ถูกมันนี่แหละ ขโมยผลไม้วิญญาณไป หาไม่แล้วเหตุใดข้าถึงยังต้องติดอยู่ที่จุดสูงสุดของสัตว์จิตวิญญาณระดับกลางมานานถึงเพียงนี้ ตั้งแต่แรกถ้าไม่ใช่เจ้างูหลามดำตัวนี้ เผ่าพันธุ์ของข้าจะลดลงไปมากกว่าครึ่งได้อย่างไร และลูกๆของข้าจะทิ้งข้าไปได้อย่างไร ราชาหมาป่าปันกล่าวออกมาด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง และความโกรธอันหาที่เปรียบไม่ได้ ดวงตาที่โกรธแค้นรุนแรงทำให้รู้สึกหวาดกลัว กระแสลมรอบๆดูเหมือนจะเริ่มปั่นป่วน ซึ่งมันทำให้หลินเฟิงและเสี่ยวเฮยกลัว เสี่ยวเฮยบันถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว ท่านปู่ ท่านปู่ ตอนนี้อย่าได้โกรธไปเลย ตอนนี้หมาป่าสีขาวตัวเล็กได้ยื่นอุ้งเท้าของมันออกไปสัมผัสราชาหมาป่าสีขาว จากนั้นก็เอาหัวของมันถูไถไปมา ซึ่งทำให้ราชาหมาป่าสีขาวจึงได้สงบลง หลินเฟิงไม่รู้ว่าราชาหมาป่าสีขาวผู้นี้มีความขุ่นเคืองอะไรกับงูหลามดำ เจ้างูนั่นคงทำให้ราชาหมาป่าผู้นี้ที่มีชีวิตอยู่มานานกว่า200 ปีโกรธเข้า ในช่วงที่พักรักษาตัวมากกว่า1 สัปดาห์มานี้ ราชาหมาป่าสีขาวและหลินเฟิงได้แลกเปลี่ยนกันทุกวัน ราชาหมาป่าสีขาวบอกเล่าเรื่องราวต่างๆกับหลินเฟิงด้วย ราชาหมาป่ามีชีวิตอยู่มาเกือบ200 ปี เมื่อหลินเฟิงได้ยินดังนั้น เขาก็ตกใจและไม่อยากจะเชื่อ และด้วยเรื่องราวของราชาหมาป่าสีขาว หลินเฟิงก็เริ่มเชื่อว่าเขาเป็นราชาหมาป่าสีขาวที่มีชีวิตอยู่มาเกือบ200 ปี เมื่อเห็นสถานะของราชาหมาป่าสีขาวในตอนนี้ หลินเฟิงรู้ว่าราชาหมาป่าสีขาวจะต้องมีเรื่องราวในใจ แต่เขาไม่ได้เล่าให้ฟังด้วยตัวเอง หลินเฟิงก็ไม่ได้ถาม และไม่จำเป็นต้องถามออกไป ราชาหมาป่า ท่านคือสัตว์วิญญาณที่ถึงขีดจำกัดของระดับกลาง แต่ทำไมถึงได้จับงูหลามสีดำตัวนี้ไม่ได้ ซึ่งนั่นก็ไม่นับว่าเป็นสัตว์วิญญาณตัวจริงด้วยซ้ำ ทำไมถึงทำไม่ได้เล่า หลินเฟิงได้ถามออกไปอย่างประหลาดใจ หลินเฟิงรู้ถึงพลังของราชาหมาป่าสีขาว ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาของการฝึกฝนพลังของหลินเฟิงและเซียวเฮยได้ต่อสู้กับเขาอยู่หลายครั้ง และในแต่ละครั้งพวกเขาก็พ่ายแพ้ ราชาหมาป่าสีขาวเป็นสัตว์จิตวิญญาณระดับกลางที่มีคุณลักษณะของธาตุลม มันทรงพลังเป็นอย่างมาก มีสองพรสวรรค์และสองพลัง มันเอาชนะหลินเฟิงและเซียวเฮยด้วยการขยับกรงเล็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ความรู้สึกของหลินเฟิง เขาแข็งแกร่งกว่าค้างคาวผีในบริษัทของเจ้าหลงหลายเท่า อย่างไรก็ตาม มันเป็นสัตว์จิตวิญญาณที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะจับเจ้างูหลามดำ ซึ่งคำพูดนั้นก็ทำให้หลินเฟิงเชื่อ งูหลามดำนั้นไม่ธรรมดา มันมีสายเลือดของมังกรโบราณ และมันยังเข้าใจถึงทักษะการสืบทอดที่แปลกประหลาดบางอย่าง ถึงแม้ว่าความสามารถในการต่อสู้ของมันจะไม่ค่อยดีในตอนนี้ แต่ความสามารถในการหลบหนีของมันกลับเหนือกว่าพวกเรา แม้แต่ข้าเองก็เคยถูกหลอกหลายครั้ง ดังนั้นตระกูลนี้จึงยากที่จะจัดการกับมัน ข้าเป็นคู่ปรับเก่าของมัน ราชาหมาป่าพันกล่าวขึ้น เลือดของมังกรโบราณงั้นหรือ เมื่อหลินเฟิงได้ยินดังนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังถูกครอบงำอยู่นิดหน่อย แน่นอนว่าหลินเฟิงเคยได้ยินมาว่า มีมังกรอยู่ในจักรราศี และหลินเฟิงเองก็อยู่ในราศีมังกร ดังนั้นตอนที่เขายังเด็ก เขาจึงชอบเห็นภาพมังกรเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่รู้จนกระทั่งเขาโตขึ้นมา ว่ามังกรนั้นไม่มีตัวตน แต่เป็นเพียงแค่สัตว์ที่ถูกสร้างขึ้น โดยคนโบราณบางคน ในโลกนี้มีมังกรอยู่จริงงั้นหรือ หลินเฟิงได้ถามออกไป มีหรือไม่มี ก็ยังไม่กำหนดแน่ชัด ราชาหมาป่าลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะกล่าวตอบออกไป อะไรนะ คำตอบของราชาหมาป่าทำให้หลินเฟิงสับสนเป็นอย่างมาก มังกรเป็นสายพันธุ์ที่ลึกลับโดยแท้ พวกมันมีพลังกล้าหาญและก็ลึกลับ แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็หายตัวไปทั้งหมด ตอนนี้แทบจะไม่มีเลย บางทีวันหนึ่งสัตว์วิญญาณทั้งหมดอาจจะหายไป ราชาหมาป่ากล่าวออกมา พร้อมกับถอนหายใจ แล้วมังกรยังมีอยู่ไหม หลินเฟิงตกใจและไม่อยากจะเชื่อที่จะได้ยินคำตอบที่ชัดเจน ท้ายที่สุดทั้งผู้ใหญ่และครูทุกคนก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่นิยาย ไร้สาระ หาไม่แล้วสัตว์ทั้ง 11 ตัวในจักรราศีของคุณจะมีจริงงั้นหรือ ถ้ามังกรกลายเป็นหนึ่งในจักรราศีได้ ก็ต้องมีอยู่จริง ราชาหมาป่าพันกรอกตาและพูดไปมา ก็สมควรอยู่หรอกที่ราชาแห่งหมาป่า เป็นชายชราที่มีชีวิตอยู่กว่า200 ปีแล้ว เขายังรู้สัญลักษณ์ราศีทั้ง 12 ของมนุษย์ หลินเฟิงพันบ่นขึ้นในใจ เอาละไปกันเถอะ กลับไปที่จุดนั้น งูหลามสีดำตัวนั้นมีเลือดของตระกูลมังกร ดังนั้นมันจะต้องมีพลังทางจิตวิญญาณปริมาณมหาศาลที่จะพัฒนาไปสู่สัตว์จิตวิญญาณ นั่นคือเหตุผลที่มันต้องใช้เวลาหลายสิบปี ถึงจะสามารถวิวัฒนาการจากสัตว์กึ่งจิตวิญญาณไปสู่จุดสูงสุดของสัตว์กึ่งวิญญาณ ตอนนี้มันมาถึงจุดสูงสุดที่มันจะพัฒนาเป็นสัตว์จิตวิญญาณ มันจึงต้องการพลังงานจิตวิญญาณเป็นอย่างมาก ดังนั้นมันจึงจ้องมององุ่นที่มีพลังจิตวิญญาณของคุณ เมื่อกี้มันเพิ่งจงใจเปิดเผยลมหายใจของมัน มันน่าจะเป็นการทดสอบเท่านั้น เราคอยซ่อนตัวอยู่ในความมืด และรอดูอย่างเงียบๆ เราจะทำการเคลื่อนไหวก็ตอนที่มันกำลังจะกิน